เอาตัวคนทรยศออกมา
แจม แจมแจมแจม แจมลูกแจมลูกแจม แจม แจม แจม
เหตุไฉน คนของกองอารักขา จึงได้กำเริบเสิบสารกล้าทรยศต่อวังหน้าได้ถึงเยี่ยงนี้
เจ้าคงภักดีต่อพวกมันมากกว่าข้า ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ผู้ใดเป็นนายของเจ้า
เจ้าคงรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับท้าวจำปาแม่ของเจ้า
เจ้าไม่เอ่ยวาจาอันใด หมายความว่าเจ้ากำลังปกป้องผู้ร้ายอยู่เยี่ยงนั้นหรือ
เท่ากับว่า เจ้าปรารถนาความตาย
ทูลกระหม่อม โปรดรับสั่งให้กระหม่อมไต่สวนไอ้แช่มต่อเถิดพะยะค่ะ
พี่จัน จะต้องไต่สวนกระไรมันอีก ก็ในเมื่อไอ้ช่างมันเป็นกบฏ พี่เองก็จับได้คาหนังคาเขาไม่ใช่เหรอ
กระนั้น ไอ้แช่มมันต้องมีเหตุผลของมันพะยะค่ะ กระหม่อมจะทำทุกวิถีทางให้มันเปิดปากให้จงได้พะยะค่ะ
เกล้ากระหม่อมเห็นด้วยกับออกจันทร์พะยะค่ะ สมควรเก็บแช่มไว้ไต่สวนเสียก่อนพะยะค่ะ
และหากไอ้แช่มให้การอันเป็นประโยชน์ ตามหาคนที่มันคิดปองร้ายต่อทุนกระหม่อมได้ โปรดมีรับสั่งให้ไว้ชีวิตมันเถิดพะยะค่ะ
ข้ามีอาจไว้ชีวิตผู้ทรยศต่อข้าได้
ถ้าเป็นเช่นนั้น เกล้ากระหม่อมก็ไม่มีเหตุอันใด ที่จะเอ่ยความจริงพะยะค่ะ
อีกจำเล่ายิ่งนัก งั้นวันพรุ่ง หัวของเจ้าจะอยู่นักแยกตะแลงแกงดังที่เจ้าปรารถนา
ทูลกระหม่อมเพคะ ทูลกระหม่อม ได้โปรดทรงเมตตาไว้ชีวิตไอ้แชมป์มันด้วยเถิดเพคะ ไอ้แชมป์มันช่างโง่เขลา ถูกพวกคนชั่วลวง แต่ตัวมันหาใช่คนชั่วช้าไหม พระองค์ก็ทรงทราบสันดานของแผ่นดินไม่ใช่หรือเพคะ
คุณเท้า คุณเท้าเลี้ยงดูข้ามา แต่กระนั้นข้ามิอาจให้ตามที่คุณเท้าขอได้
หม่อม
ไอ้แช่มมันร่วมมือกับนักฆ่า ลำพังเพียงตัวข้าข้ายังพอทน แต่นี่มันร่วมมือกันทำร้ายแม่ยี่สุน คนรักของข้า ทำร้ายออกจันจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอด ข้ามิอาจเมตตาคนจังไรเยี่ยงนี้ได้ ข้าขอสั่งให้ประหารชีวิตไอ้แช่ม สถานเดียว
ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมไหมคะทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมได้โปรดทรงเมตตาด้วยเลยไหมคะทูลกระหม่อมทูลกระหม่อมทูลกระหม่อม
เช่นนั้น เป็นดังพระราชวินิจฉัยของวังหน้า ย่ำรุ่งให้ประหารชีวิตไอ้แช่มเสียที่แยกตะแลงแกง โทษฐานทรยศต่อวังหน้า
แชมป์ แชมป์ แชมป์แชมป์แชมป์ แจมแจม แจมลูก
คุณเท้าคะคุณเท้า
คุณเท้าขอรับ
ปล่อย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 
จัน ทำไมเองถึงไม่ช่วยน้องไอ้จันทำไมถึงไม่ช่วยน้อง
คุณเท้าขอรับ คุณเท้าโปรดโน้มน้าวไอ้แช่มอีกครานะครับ ให้มันยอมเปิดปากพูด และข้าจะทูลขอชีวิตมันต่อวังหน้าอีกคราขอรับ
มีเพียงวิธีนี้เท่านั้นขอรับที่จะช่วยไอ้แช่มได้
ข้าไม่น่าเชื่อใจพวกเอง ยอมมอบตัวให้แช่มมาให้พวกเองเลย ทั้งทั้งที่วังหน้าท่านทรงตัดสินพระทัยเยี่ยงนี้
แต่ตอนนี้มีเพียงแค่คุณเท้าเท่านั้นนะคะที่จะโน้มน้าวให้พี่แช่มพูดได้อะ คุณเท้า คุณเท้าอย่าเพิ่งสิ้นหวังสิคะเรายังมีโอกาสช่วยพี่แช่มนะคะ
จันทร์เอ้ยจันทร์ที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม